อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ
ว่าอันนี้ อันนี้เมนแต่เดอร์ที่หนึ่งยี่สิบเซน
ตังธัมมังอภิปูชยา
อืม
อันนี้ไม่ใช่นะ
มา
ซึมลบซึมลบ
อิมินาสกาเลนะ
ขนาด
ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาทมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปาทมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปาทมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึ ถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยามุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปตังปฏินังพุทธามิปฏิปตังปฏินังพุทธามิปฏิปตังปฏินังพุทธามิรักขังกโรมิ